หรือมันเคยถามกูว่ามึงมันเหมือนมันด่ากันเต็มแล้วอะ <laughs> มันบอกให้กูหาอะไรมันเช็ดให้มันออกให้มันหน่อย <laughs> พี่เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ครับใช่นะครับเสร็จปุ๊บ นะครับก็ทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ย ทุกอย่างมันมีอะไรมันบั่นทอนชีวิตคู่มันตลอดเวลานะครับทุกคน นะครับมันบั่นทอนชีวิตคู่ โมก็เครียด หลายอย่าง ตอนนั้นขึ้นเวทีด้วยนึกออกใช่ไหมผมจะไม่พูดนะเรื่องการเมืองนะครับ ขึ้นเวทีด้วยมีกระแสเรื่องอันนี้ด้วยหลายคนหลายอย่างครับ ความนิยมของโมลดน้อยลงประกอบกับแต่งงานอีกกับเรื่องคนนี้น้อยลงไม่มีงานไม่มีอะไรเลย อยากรู้ข้อความบนหัวเตียง ก็ใช้คำพูดเหมือนกับคนเวลาสาด toxic ใส่กัน งี่เง่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย อะไรแบบเนี้ย และทำไมถึงเป็นคนแบบนี้เห็นแก่ตัวแบบนี้ล่ะอะไรประมาณนี้ toxic
กับพูดไม่ดีเลย
เป็นข้อความ toxic ที่อยู่บนหัวเตียงตอนนั้นมันน่าจะตั้งกฎกันไว้ว่าจะไม่พูดอะไรที่ไม่ดีต่อกัน น่าจะเปลี่ยนจากพูดให้เปลี่ยนเป็นระบายใส่ตัวหนังสือหัวเตียงกัน อันนี้ก็ถือว่าไอ้รู้นะมันเป็นการแก้ปัญหาของเขากันสองคน นะครับ ที่ว่ามาอีกแล้ว นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็ประมาณนี้เป็นอะไรประมาณนี้ เวลาคือนี่โมเนี่ยมีภาวะเป็นโรคซึมเศร้านะครับโมมีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีความที่จะ ครับคุณทิวา
เขาดับแล้วพอเธอ ไม่คุณที่ว่า ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะคะไม่เป็นไรเลย คุณที่ว่าใจเย็นๆแล้วก็ฟังพวกเราแป๊บหนึ่ง ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้ว่าแล้ว
ไม่ดับ เขาไม่ดับหรอก
เขาไม่ดับหรอกค่ะเขาก็ยังมีงาน
เขาไม่ดับหรอก แต่เพื่อนผมเนี่ยเขาพูดไม่ได้แล้วเข้าใจไหม
เพื่อนตายไปแล้วพี่ ที่ว่าบอกดับค่ะดับยังไงล่ะคะ
ปล่อยมึงปล่อยเขา ปล่อยเขาให้เขาพูดก่อน
กูไปห้องน้ำแป๊บนึงมึงคุยก่อนกูปิดเสียงแป๊บ
อ่ะ โมก็จะมีภาวะที่พยายามที่จะ คิดสั้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ เสร็จปุ๊บ นะครับเสร็จปุ๊บ แรกๆผมก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นห่วงแหละแล้วก็แต่พอโมเนี่ยคือทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าโมป่วยแต่ผมก็คิดว่าตัวของผู้ชายเองเขาก็คิดผมคิดว่าเขาน่าจะทราบนะครับว่าโมป่วยแต่อีกมุมหนึ่งที่ผมมาทราบทีหลังก็คือ ผมคิดว่าเขาคิดว่าโมน่ะเรียกร้องความสนใจไม่ใช่ อยู่ในภาวะ ป่วย คิดว่าโมเรียกร้องความสนใจมากกว่า ไม่ได้ป่วยเหมือนคนที่ไม่เชื่อเรื่องโรคซึมเศร้าบนโลกใบนี้มีเวลาเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ย ทุกคนก็จะคิดว่าเนี่ยเรียกร้องความสนใจ เข้าใจไหมครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจัดการอันนี้เองดีกว่าผมไม่เคยทำกับใครแบบนี้นะ ไม่ต้องไปไอ้นี่กันครับ โอเคผมไม่เคยบล็อกใครเลยนะนี่ คนแรกนะครับที่ผมบล็อกนะครับคนแรกเลยนะเนี่ย <laughs> เพราะว่า
คือบล็อกไปเหอะรำคาญ
กูไม่เคยบล็อกใครเลยนะดิวกูคนด่ากูแรงกว่านี้
กูรู้กูรู้
คนด่ากูแรงกว่านี้กูไม่เคยบล็อกเลยนะนี่คือกูบล็อกเพราะว่าปั่นป่วนเถียงกับคนนู้นคนนี้สร้างให้คนอื่นเขา toxic เปล่าๆ
สั่งแซะลำไย
อ่ะต่อ ภาวะที่ผมเข้าใจว่าผู้ชายเนี่ยน่าจะทราบนะครับว่า เดี๋ยวมันก็เอาคนอื่นมาพูดต่อเดี๋ยวมันก็มาต่อเชื่อกูดินะครับอ่ะ เสร็จปุ๊บ นะครับ เราอะได้ยินเสียงทะเลาะกันอยู่ข้างบน เราก็ยังรู้สึกว่า โอเค เราก็เข้าใจว่าเราจะขึ้นไปดีไหมวะกูจะขึ้นไปดีไหมวะจะขึ้นไปดีไหมวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะเอ้า ขึ้นไปก็ได้พอกูขึ้นไปเข้าไปข้างในมึงเชื่อไหมโมเนี่ยอยู่ในภาวะขั้นตอนที่กำลังจะคิดสั้นดิว คิดสั้น เรามองหันไปมองฝ่ายชายเราเข้าใจว่า เฮ้ย ทำไม กูก็คิดว่ามึง มันค้างเหรอตอนเนี้ย
ไม่นะคุณไม่ค้างคุณไม่ค้าง
อยาก ค้างไหมค้างไหม
คุณข้าวบอกฟ้าค้าง
โอเคไม่นะไม่ค้างนะโอเคต่อนะครับ
อืมอืม
กูว่าทำไมกูเข้าใจว่าไอการที่เพื่อนกูเนี่ยอยู่กับเนี่ยอยู่กับผู้ชายเนี่ยอยู่กับเนี่ยอยู่กับฝ่ายชายเนี่ยกูเข้าใจว่าน่าจะปลอดภัยเอ้า
อืม
กลับกลายเป็นว่าไม่ปลอดภัยเว้ย
เอ้า
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาคิดว่าเนี่ยทำแบบนี้บ่อยๆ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 เนี่ย โมเนี่ยเรียกร้องก็สนใจแต่กูคิดว่าไอการที่โมทำแบบนี้เพราะว่าโมเนี่ยมันป่วย
เอ้า มันป่วยมันเป็นซึมเศร้า
ถูกต้องโมเป็นโรคซึมเศร้า อันนี้หนึ่งแล้วนะผมคิดว่าเขาน่าจะเบื่อโมตรงนี้ มันเป็นเหมือนกับคนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของคำว่าโรคซึมเศร้าบางคนก็เข้าใจว่าคนที่โรคซึมเศร้าคือคนที่เรียกร้องความสนใจ
อืมอืม
เข้าใจปะ
มันเป็นโรคแบบโรคใหม่
เนี่ย คนที่พิมพ์มาแบบนี้ว่าภาวะเคมีในสมองสั่งการเองแบบเนี้ยคือคนที่เข้าใจแล้ว
สำหรับสมัยคนตอนนี้
แต่บางคนยังไม่เข้าใจ
อืมแต่เขาไม่เข้าใจ
ใช่อย่างพ่อแม่เราเนี่ยเขาไม่
คิดว่าเรียกร้องเพราะมันเป็นโรคใหม่
อย่างพ่อแม่เราเนี่ยเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจคำว่าโรคซึมเศร้ามึงเก็ตไหม
อืมอืมอืม
นั่นแหละ โม กูก็รู้สึกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้วะกูก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้ว เสร็จปุ๊บกูก็คิดว่ากูก็ต้อง stand กูก็เป็นคนที่ standby แป๊ะก็เป็นคน standby อยู่ที่บ้านโมอยู่แล้วอยู่กัน3คนนะครับถ้าเกิดไม่นับทางบ้านพ่อนะมีแป๊ะมีฝ่ายชายแล้วก็มีแตงโมนะครับ
อือหืออือหือ
ผมไม่ได้มองว่าฝ่ายชายเห็นแก่ตัวแต่ผมมองว่าฝ่ายชายน่าจะ ไม่เข้าใจเรื่องโรคซึมเศร้า แล้วเหมือนโมน่าจะเป็นบ่อยอีโมมันเป็นบ่อยจริงๆมึง โมเป็นบ่อยมาก ต้องอดทนจริงๆถ้าไม่รักนะอยู่ไม่ได้จริงๆนะกับโมเนี่ยนะ โมเนี่ยเป็นบ่อยแล้วโมก็คือกูก็ต้อง standby นอนอยู่ข้างล่างรอ เสร็จปุ๊บโมอ่อนไหวง่ายอันนี้พูดถูกเลยโมอ่อนไหวง่ายมากถูกมากถูกต้องมากๆเลย เสร็จปุ๊บ ก็ทะเลาะกันแบบเนี้ยอยู่ตลอด จนวันหนึ่งกูก็ไม่รู้หรอกว่าด้วยสาเหตุอะไร <coughs> ที่เป็น พีคพิเศษพีคเป็นแบบไคลแม็กซ์เลยอย่างเงี้ยดิวกูไม่รู้ แต่ตอนนั้นกูไปบินไปเชียงใหม่กันกับโมไปดูคอนเสิร์ตเบเกอรี่นะครับว่าเบเกอรี่ ค่ายเบเกอรี่อะครับ ไปดู Groove Rider ไปดูพี่บอยโกศิยพงศ์ไปดูไทอัมคิงดอมนะไปดูคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่ นะครับแต่ขากลับมานี่แหละ ไม่ใช่ครับแป๊ะเป็นเพื่อนโม แต่แป๊ะไปอยู่เพราะว่าผมแป๊ะเป็นห่วงโมเพราะว่าโมอ่ะเป็นโรคซึมเศร้าและอีกอย่างหนึ่งบ้านโมกับสตูดิโอที่แป๊ะถ่ายรายการเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน นะครับก็เลยทำให้แป๊ะต้องอยู่ที่นั่น ประมาณนั้นมันก็สะดวกไปด้วยนะครับแล้วก็ไปเฝ้าโมด้วยคือโมมันดีกับแป๊ะอ่ะ คือเอาเป็นว่าโมมันดีมากๆดีซะจนเราจะต้องอยู่ดูแลอ่ะเป็นห่วงคนคนนึงอ่ะ ไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีกันอยู่แค่เนี้ยมีกันอยู่แค่แป๊ะกับโมสองคนประมาณนั้นนะครับเสร็จปุ๊บนะครับพอเสร็จจากนั้นปุ๊บนะครับ ก็ เลิกกัน เป็นว่าด้วยสาเหตุอะไรผมก็ไม่พูดละกันแล้วก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่า โม ไม่ได้มีคนอื่น 100% แต่ด้วยกระแสข่าวต่างๆนะครับด้วยกระแสข่าวต่างๆโมเนี่ย ไม่ได้ออกมาพูดไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่มันด้านไปพูดในรายการบ่อยครั้งมากที่พูดถึงเรื่องของสาเหตุการเลิกกันหรือให้สัมภาษณ์นะครับโมพูดว่า เดี๋ยวไล่ฟังต่อว่าเข้ามาตอนไหนเลิกกัน โมเนี่ยนะครับไม่ได้ มีคนอื่นแต่โมชอบพูดว่าตัวมันผิด ตัวมันผิดเองคนก็เลยตีความหมายไปว่าโมมีคนอื่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เลิกกันเพราะมีมือที่สามอันนี้ถูกไหมครับทุกคนลองย้อนกลับไปดูนะลองย้อนกลับไปฟังข่าวดู ประกอบด้วยกับเพลงที่โมรับเล่น MV เพลงกลับตัวกลับใจของพี่แดกบิ๊กแอด บ้านโม คือสถานที่ที่ใช้ถ่าย MV ตัวนั้นทั้งหมดตั้งแต่หน้าบ้าน ยันบนบ้านบนห้องนอนนั่นคือบ้านโมนี่คือสถานที่ของโมหมดเลย นะครับนี่คือสถานที่บ้านโมหมดเลยลองกลับไปดูเพลงนี้เอาละกัน นะครับ โม กับ นักร้องคนนั้น ใช้ผู้จัดการคนเดียวกัน
อ่าใช่ใช่ไม่เอาอย่างนี้กูถามง่ายๆกับมึงเลยนะ ถ้ามันไม่จริงอ่ะผู้ชายเขาไม่อะไรเลยเหรอวะ
อะไรนะ
สิ่งที่โมพูดมันไม่ใช่เรื่องจริง โมออกมาปกป้องเขา เขาไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ
ใช่ไงอันนี้ไงอยากจะพูดนี่ไง อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงเบรกไว้ก่อนนะกูจะเล่าเรื่องผู้จัดการแป๊บนึง
ไม่วะ เออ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 โอเคโอเคเดี๋ยวกูปิดเสียงก่อน
โมกับเนี่ย ใช้ผู้จัดการคนเดียวกันแต่โมพอแยกทางกันโมไม่สะดวกใจที่จะใช้ผู้จัดการคนเดียวกันแล้วกับฝ่ายชาย ก็เลยแยกตัวออกมาเป็นแป๊ะดูกับคุณผู้หญิงผมสั้นคนนั้น มาดูนั่นแหละก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันที่คนคนนั้นมาดูแลนี่แหละครับเข้าใจผมยังเข้าใจยังถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ คุณแม่น้องเมวาถูกต้องครับ ก็เลยเป็นคนนั้นมาดูแลแทนต่อ เป็นช่วงต่อเนื่องพอดี นะครับอ่ะมาต่อเรื่องที่ดิวเมื่อกี้ดิวถามดิวมาได้เลย นะครับ เรื่องนี้นะครับที่บอกว่าทำไม โมพูดนะโมบอกว่าไม่ได้เป็น
อืม อุบะ อะไรวะอุบาท
โมพูดอย่างนี้คนก็เข้าใจว่าโมแบบมีมือที่สามอะไรแบบนี้แล้วทำไม
ใช่ใช่ คือคนเข้าใจผู้หญิงผิดแล้วตอนจะมารักนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรวะ
เข้าใจไหมถ้าเป็นผู้ชายที่แมนจริงๆควรที่จะออกมาพูดบ้างเนาะว่าไม่ใช่แบบนั้นแบบนี้
อืม
แต่กูไม่รู้นะว่านักข่าวไปสัมภาษณ์ฝ่ายชายและฝ่ายชายตอบมาว่าไง
อันนี้เงียบ อืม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 
คนก็มาสาบมาด่าโมเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่
และกูก็เลยถามโมว่ามึงไม่คิดจะพูดอะไรมั่งเลยเหรอวะโม คนเกลียดมึงเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะเนี่ยแทนที่เลิกกันแล้วแทนที่จะจบแทนที่จะดีขึ้น
อ่ะใช่แยกย้ายกันไปจบจบไป
โมพูดบอกว่าโอ๊ยคนเกลียดกูเยอะอยู่แล้ว คนเกลียดกูเพิ่มอีกจะเป็นอะไรไปมึงดูสิ่งที่มันพูดดิ
เป็นกูนะถ้าเลิกกูอย่างนี้นะกูแฉพังภูเหมือนที่วันนี้เขาโดนไง
โมแมนกว่าคนคนนั้นเยอะ ใช่ฝ่ายชายพูดมาว่าไงนะแป๊บนึงนะ ผมผิดเองครับฟังแล้วผิดเองแต่ไม่ได้พูดอย่างอื่นต่อพูดกำกลวม พูดแบบนั้นโมก็เลยน่าจะรับผิดเองอะ ประมาณนั้น เอารถมาคืนอะไรมาแล้วเหมือนที่โมบอกครับว่าฝ่ายชายไม่ได้มาหาโมอีกแล้วผมก็ไม่เคยเจอฝ่ายชายอีกเลยนับตั้งแต่วันที่วันนั้นเป็นต้นมาวันที่โมคิดสั้นและกินยาคตก ให้คตต นะครับแล้วโมก็แถลงข่าวผมอยู่ด้วยตลอดเลยนะครับ โมเนี่ยนะไม่เคย คือเขาไม่กลับมาเอาของที่บ้านทุกอย่างหมดเลย เสื้อผ้าแม้กระทั่งกกนหรืออะไรก็ตามทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมยาแปรงสีฟันเหมือนที่โมพูดในรายการเลยว่าทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมหมดอันนี้เรื่องจริง นานมากเลยนะครับกว่าโมจะ หยิบของพวกนั้นออกมาจากบ้านได้ ความรู้สึกของผมคือเขาใจดำมาก ที่เขา ตัดเพื่อนผมออกจากชีวิตได้ไวมากโมมาเลยทำใจไม่ได้โมมาเลยต้องกินยาอันนั้นไง ประมาณนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟัง โมไม่ใช่ว่าห้ามมา โมต้องการคนคนนี้ตลอดโมต้องการการกลับมาตลอด นะครับ โมต้องการการกลับมาตลอดแต่เขาไม่ มา เขาไม่มา
อืม
โมมันถึงได้ตอมใจไง
ตอนมาจีบ ตอนมาจีบอย่างนู้นอย่างนี้นะมึงเนาะ
มันทำให้ผมน่ะ มันเลยเป็นช่วงเวลาที่ผมกับกต นะครับผมพูดชื่อเลยแล้วกัน เพราะนี่เป็นการเล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้พูดถึงอะไร มันเลยเป็นช่วงเวลาที่ผมกับกติกนะครับเข้ามาดูแลโมพอดีเป๊ะเลยโมเพราะว่าผมดูแลโมไม่ได้ตลอด24ชั่วโมงเพราะเมื่อก่อนโมยังอยู่กับคนนั้นใช่ไหมก็ยังมีคนอยู่ด้วยแต่ตอนนี้โมไม่เหลือแล้วโมตอนนี้โดดเดี่ยวเคว้งคว้างมาก มันเลยต้องทำให้คนนั้นต้องการใครสักคนหนึ่งมาอยู่ด้วยประกบคู่แบบนี้เลย เพื่อจะได้ไม่เคว้งคว้างก็เลยกลายเป็นกระติกมาดูแล แตงโมช่วงเวลานั้นพอดี ผมก็ยังดูแลอยู่แต่ไปไปมามาก็คือยังดูแลอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นไปนอนหรือว่าขึ้นไปอยู่ด้วยกับโม นะครับไม่ได้เพราะว่าผมยังเป็นผู้ชายอยู่โมยังเป็นผู้หญิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แอนนามาช่วยตอนหลังสุดเลยไม่ใช่แอนช่วงเวลานั้นไม่มีแอนนาเลยแอนนากับผมไม่แทบจะไม่ได้โคจรกันมาเจอกันเลยไม่เคยเจอกันเลย แตงโมกับแอนนาฮิปโปหรือพุดเดิ้ลหรือใครก็ตามมาดูในช่วงหลังก่อนที่โมจะเสียไม่กี่ปีเองนะครับไม่นานเลย ใช่ไหมดิว เพราะว่าช่วงนั้นดารา
ใช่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 ตอนนั้นยังไม่อยู่
เพราะว่าช่วงนั้นดาราเนี่ยงานน้อยมากนะครับงานทีวีน้อยเลยไม่มีเลย
แล้วก็แอนนาเป็น influ แล้วก็ดังมากรวยมาก
แอนนาเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีความเป็น
อืม
expert เป็นความคือคล่องตัวกว่าแล้วก็มีชื่อเสียงกว่าในด้านของโซเชียลใน TikTok เลย
ก็คือช่วย เพื่อนให้มาไลฟ์ขายของต่างๆใดๆก็คือหาเงินให้โมนั่นแหละ
นั่นแหละเป็นช่วงเวลานั้นแหละครับ
แต่ว่าในช่วงเวลาที่ โม คาดคอตโตอะไรอ่ะไม่ได้อยู่อีแป๊ะเป็นคนอยู่
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
อืม
แอนนาก็ ให้แอนนาก็มาโมให้แอนนามาช่วยดูแลเรื่องงานในเรื่องของในโซเชียล ก็เลยแอนนาก็เลยลากพวกฮิปโป ลาก คนที่ชื่อพุดเดิ้ลอะไรเนี่ยเข้ามาร่วมทำงานด้วยประมาณนั้นก็เลยทำให้รู้จักกันแต่ผมไม่รู้จักกับน่าจะผมรู้จักกับแอนนากับ ฮิปโปนะแต่กับอีกคนนึงผมไม่รู้จัก นะครับ ปัชชาจินะครับ ประมาณนั้น นี่แหละครับนี่คือเป็นเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เลย นี่แหละครับ เพราะอย่างเรื่องละครเรื่องทรายอะไรนะทรายย้อมสีเหรอช่อง8อ่ะผมก็ยังดูโมอยู่เลยทรายย้อมสีเพลิงดาว
กูว่าและใส่วะย้อมสีอีโมสวยมากสวยแบบ กูรู้แบบสวยแบบสวยชิบหายสุดจะตายอยู่แล้วอะ
กูยังดูโมอยู่เลยเพลิงดาวของพี่เออะครับช่อง PPTV กูยังดูอยู่เลยแล้วก็อะไรวะร้อยเล่อะไรอะไรช่อง PPTV ที่ไปใส่หน้ากากเล่นกับ BKPN อะอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้ละอันนั้นกูก็ดูอยู่กูยังดูโมอยู่เลยกูตอนนั้นกูดูแลโมในฐานะผู้จัดการอยู่เลยดูแลโมไปออกรายการเยอะแยะไปหมดเลยก็ยังมาดูโมอยู่ในช่วงนั้น นะครับเนาะ ประมาณนี้ นะครับ ตีหนึ่งแล้วยัง 1,700 คนอยู่เลย สู้ตายมาก
จะหลับจะลงไปได้อย่างไรหัวใจมันสั่น
และเป็นเพื่อนโมตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยครับปี 2549
ก็ตั้งแต่ปี 49
แต่ถามมีคนไปทักมาถามนะครับว่าเพื่อนคนที่เคยเอาเงินโมไป สมัยเรียนอันนี้ใช่คุณคนนี้ไม่ใช่ เป็นเพื่อนสมัยตั้งแต่โมก่อนโมมาเจอผมอีกตั้งแต่สมัยปีน่าจะ48สมัยโมเรียนม.รังสิตแรกๆเลยนะครับแต่ตอนนี้คนคนนี้เขาไปอยู่
คือโมอ่ะมันเป็นคนจิตใจดี
ตอนนี้โมคนคนนั้นอะไปอยู่นี่แล้วไปอยู่เกาหลีทำงานอยู่เกาหลีแล้วไม่ได้อยู่ที่ไทย
แล้วมัน เป็นไหลคุยเหรอ
ไม่ใช่ไปทำงานอะมึง
อืมเป็นนวดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
บาร์เขาก็คงทำงานดีแหละเขาก็เรียนแหละ
อืม ไม่ได้ว่าก็ถามเฉย แต่ว่าโมมันเป็นคนจิตใจดีมันเป็นคนไว้ใจคน
โมเป็นคนจิตใจดี
ก็เลยช่วยตรงนี้แหละ
เจอคนแบบนั้น